เดินทางกันต่อนะครับจากสะพานแควใหญ่ ไปที่สถานีกาญจนบุรีนะครับ เป็นวิวสองข้างทางนะครับ แต่ผมเลือกที่จะนั่งฝั่ง ขวาของขบวนนะครับเพื่อที่เราจะมาดูนี่ฮะ ขบวนรถจักรไอน้ำครับสี่หกสองสาม นะครับ อ่าเจ็ดหนึ่งเก้านะครับแล้วก็อีกขบวนหนึ่งครับเอ่ออีกคันหนึ่งนะฮะ แปดศูนย์สี่ครับผม เอ่อจอดอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นั่นเองครับ ที่เห็นเป็นเสาไฟนะครับผมก็ฟังจากเขา มาอีกทีนึงว่านี่คือปลายี่สกนะครับ ปลายี่สกจะเป็นปลาท้องถิ่นของพี่น้องชาวกาญจนบุรีนะครับพี่น้องชาว ลุ่มแม่น้ำแควแม่น้ำแม่กลองนะครับ สถานีกาญจนบุรีครับ
สถานีกาญจนบุรี สถานีกาญจนบุรี ท่านผู้โดยสารโปรดเพื่อลงที่สถานีกาญจนบุรี ก่อนที่ท่านลงจากรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำรถถูกต้องและครบถ้วนค่ะ ขบวนรถดับเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าแปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีน้ำตกปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีกาญจนบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสาร ที่ไปจากรถทุ่งทอง สถานีท่าเรือน้อย สถานีลูกแก และสถานีตามลำดับไปสู่ปลายทางที่สถานีธนบุรี สถานีกาญจนบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านค่ะ
สถานีกาญจนบุรีนะครับ เป็นสถานี ประจำจังหวัดกาญจนบุรีครับ ผมเห็นอะไรแวบๆครับ อยู่บริเวณหน้าสถานีกาญจนบุรีนะครับ จะมีรถจักรไอน้ำนะครับ หมายเลขห้าสี่ห้าเจ็ดนะครับ อยู่ใกล้ๆนู่นนะ จอดอยู่บริเวณหน้าสถานีนะครับ ในคลิปนี้เราเห็น รถจักรไอน้ำถึงสามคันเลยนะครับ เป็นบรรยากาศสถานีกาญจนบุรีนะครับ ไปกันต่อครับกับขบวนสองห้าแปด น้ำตกธนบุรีครับ ผ่านสถานีกาญจนบุรี อันนี้ก็จะเป็นอดีตรถนำเที่ยวนะครับ สะพานแควใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็จอด ทิ้งร้างไว้นะครับ รอการฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ